ดูซิดูซิ ดูทองหยดกับทองทวีซิพาน้องเล่นน่ะ แล้วเราจะมาอ้อนอะไรแต่แม่ลูกฮะ ฮะดูซิดูน้องเล่นสนุกสนุกสนานกันใหญ่เลย มิ้วน้อยพี่ทองทวีกับพี่ทองหยดพาเล่นน่ะ อ๋อ ได้ยินเสียงไหมคะทองจันทร์มานอนออดอ้อนแม่ เสียงอ่อนเสียงหวานจะเอาอะไรอ่ะลูก ฮะดูซิคนอื่นเขาเล่นกันสนุกคึกคักคึกคักน่ะ ดูซิดูซิเขาเล่นบอลกันน่ะ ฮะ เขาเล่นฟุตบอลกันน่ะเล่นไล่ฟุตบอลกันน่ะ ไม่ไปเล่นกับเขาเหรอลูกจะมาอ้อนแต่แม่เนี่ย สาวเสียงหวานของเราค่ะ สาวเสียงหวานทองจันทร์ มานั่งอ้อนแต่แม่คนอื่นเขาเล่นบอลกันสนุกสนาน มิ้วน้อยคึกคักคึกคัก กระโดดโลดเต้นกัน ส่วนแม่ทองอำไพก็เอาแต่นอน ลูกๆไม่กวนนอนสบายค่ะแม่ทองอำไพ <laughs> ดูสิดูน้องเล่นกันสิฮะ ดูสิทองอ้นทองหยดทองทวีพาน้องเล่นน่ะ ดูสิ เด็กๆเล่นตุ๊กตากับเล่นบอลกันนะคะ เมื่อกี้บอลมันเข้า ออกมาลูกออกมาเร็ว เร็ว บอลมันหลบไปอยู่ใต้บ้านหลังน้อยใช่ไหมออกมา ออกมาออกมา ทองทวีของเรา จับบอลได้แล้วใช่ไหมพอจับบอลได้ก็หวงค่ะ จริงๆบอลเรามีเยอะนะลูกบอลเรามีหลายลูกนะแต่ทำไมแย่งกันเล่นลูกนี้ลูกเดียวกันฮะ ดูนะคะ บอลเรามีเยอะเลย เล่นกันสนุกสนานค่ะ มิ้วน้อย พี่ๆพาเล่น ไข่ก็ได้ลูกไข่เวลาเตะมันก็มีเสียงเหมือนกัน นะเล่นไข่ไข่เวลาเล่นก็มีเสียง ไข่แล้วก็เยอะบอลแล้วก็เยอะ ดูนะคะ เด็กๆพากันเล่นอย่างสนุกสนานกัน คนเล่นก็เล่นคนอ้อนแม่ก็อ้อนคนนั่งมองให้กำลังใจก็นั่งมองนอนมองเยอะแยะเลยเนี่ยค่ะ พากันนั่งมอง นั่งมองนอนมองกัน ส่วนกลุ่มนี้ กำลังเล่นกันสนุกสนานโดยพี่ทองหยดนำทีม ทองหยดกับทองทวีพาน้องๆเล่นนำทีมค่ะ สนุกมากมายเลย แอบแอบแอบ แอบแอบไหนดูสิแอบตรงไหนแอบตรงไหน ดู ส่วนสองคนนั้น กำลังหาตุ๊กตากันอยู่ เล่นตุ๊กตากันยังเอาออกมาไม่ได้ค่ะเอาออกมาละ โหเก่งเหลือเกินฮะ ทองอุไรเนี่ยเก่งมากเลยพอเอาออกมาได้คาบแล้วก็เอามือไปตบน้องเฉยเลยค่ะ ทองพูนเล่นไหมลูก ฮะ ทองพูนเล่นไหม แม่ ทองพูนเดินมาทองอ้นวิ่งใส่ อยากพาเล่นใช่ไหม ทองพูนเล่นหน่อยสิ ทองพูนเล่นกับเราหน่อยสิเราอยากมีเพื่อนเล่น ไม่เอา ไม่เอาเราไม่เล่น เอาไม่เล่นเรานอนเฉยๆก็ได้เรานอนเล่นคนเดียวก็ได้ทองพูนไม่เล่นน่ะ เดี๋ยวเรานอนเล่นเองคนเดียว สงสัยพี่ทองหยดกับพี่ทองทวีน่าจะเหนื่อยแล้วค่ะ ดูน้องๆ สนุกอยู่คนเดียวค่ะ เอาพี่ทองมณีมาจากไหนเนี่ยมาแย่งของน้องเฉยเลย ฮะ น้องเขาเล่นอยู่ดีๆอะลูกมาแย่งของน้องเฉยเลยน่ะ ไม่กล้าแย่งกลับเลยค่ะไม่กล้าแย่งคืน พี่ทองมณีมาเอาไปเฉยเลยเนาะ